เจ้าชายอึยมินอภิเษกสมรสกับเจ้าหญิงมาสโกะแห่งนาชิโมโตะทรงให้กำเนิดพระโอรสในวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ณ ตำหนักโทริอิซากะในโตเกียวจักรวรรดิญี่ปุ่น ได้รับพระนามว่าอีจิน มีพระอนุชาคือเจ้าชายอีกูในเดือนเมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า แปดเดือนหลังจากเจ้าชายอีจินประสูติ เจ้าชายอุยมินและเจ้าหญิงมาสโกะเสด็จกลับเกาหลี พระองค์ไปที่พระราชวังซังดอกเพื่อสักการะพระเจ้าซุนจงกษัตริย์แห่งโชซอน ในตอนเย็นของวันที่ เจ็ด พฤษภาคม เจ้าชายอีจินซึ่งมีอายุมากกว่า แปด เดือนก็หน้าซีดอาเจียน ตกอยู่ในอาการโคม่าและสงสัยว่าจะถูกวางยาพิษ อาการท้องเสียและอาเจียนเริ่มขึ้นในเช้าวันที่ แปด พฤษภาคมและเมื่อเวลา สิบห้าจุดหนึ่งห้า น.ของวันที่ สิบเอ็ด ของเดือนเดียวกัน เจ้าชายอีจินก็เสียชีวิตในพระตำหนักซอกโซ พระราชวังทอกซูกุง และได้ทำการฝังพระศพหลังจากชันสูตรพระศพอย่างรีบร้อนในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า มีข่าวลือว่าเจ้าชายอีจินถูกวางยาพิษเพื่อป้องกันไม่ให้เลือดญี่ปุ่นเข้าสู่สายเลือดบริสุทธิ์ของราชวงศ์โชซอน